การขับเคลื่อนกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสและส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2568 อำเภอพรรณานิคมมีทั้งหมด 135 หมู่บ้านและมีเป้าหมายปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 54 หมู่บ้าน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรรณานิคม ดำเนินกิจกรรมด้านลดรายจ่าย โดยส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัว สร้างถนนกินได้ในชุมชนตลอดจนที่สาธารณะและจัดกิจกรรมปลูกป่าชุมชน ด้านเพิ่มรายได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสาธิตการทำน้ำพริกปลาแห้ง สาธิตการทำขนมนางเล็ด ด้านการประหยัดจัดอบรมคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พร้อมส่งเสริมการออมในทุกหมู่บ้าน ด้านการเรียนรู้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรรณานิคม ร่วมกับกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านนาหัวบ่อ จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้เรื่องทอผ้าให้กับเยาวชนภายในชุมชน เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังสืบต่อไป การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้คนในชุมชนใช้วัสดุรีไซเคิลทำกระถางต้นไม้ ส่งเสริมการเพาะต้นไม้และปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะ ด้านการเอื้ออารีอำเภอพรรณานิคม ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน TP-MAP โดยอำเภอพรรณานิคมได้รับงบประมาณโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2568 จำนวน 200,000 บาท เพื่อสร้างบ้านให้กับครัวเรือนตาม TP-MAP เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 อำเภอพรรณานิคมได้จัดพิธียกเสาเอก เพื่อเป็นสิริมงคลในการก่อสร้างบ้านให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ด้านการดูแลสุขภาพ อำเภอพรรณานิคมร่วมกับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนคำ จัดมหกรรมวิ่งการกุศล ต่อต้านยาเสพติด ระยะทาง 10 กิโลเมตร จากศาลาประชาคมบ้านโนนคำถึงเขื่อนน้ำอูน นอกจากนี้อำเภอพรรณานิคม ยังจัดกิจกรรมสร้างสุขและวิ่งการกุศล เพื่อสมทบกองทุน To Be Number One